สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นี่อยู่ในคลิปที่ห้าตอนนี้อยู่บ้านละ เห็นแสงไฟเจิดจ้าไหมจ๊ะพำไร นี่นะคะเราจะมา ตอนนี้ปลาทองมันหางขาดอยู่ มันเป็นโรคติดกันจะดูนะว่าตอนนี้ทำยังไงถึงจะหาย วิธีนะจ๊ะ นี่นะคือน้ำถังใหม่ นี่น้ำถังเก่าก็คือว่า เราก็ต้องเปลี่ยนน้ำปลานะคะ ทุกวันเลยเปลี่ยนมันใส่ถังแบบนี้ แล้วก็มันจะมียาปลานะ นี่อันนี้คือเกลือ เกลือแกงนะคะแล้วก็ยา ยาของปลาอย่างเงี้ยเนี่ย ใส่เข้าไป ในน้ำนี่นะนี่คือใส่แล้วเห็นปะเราก็เตรียม เออน้ำก็จะตักปลาใส่ในนี้ อุปกรณ์ตักปลาเราจะดูกัน นี่เห็นไหม เห็นปลาเขาเปล่า เดี๋ยวจะให้ดูปลา ดูสิ นี่ไงล่ะ นี่ย้ายมัน มีทั้งหมดแปดตัวนะคะ แล้วก็มีสีดำหนึ่งตัวนี่ค่ะวุ้น วุ้นมากๆเลยเห็นไหม นี่ ตัวเบลอเลย เปล่าหางมันก็เริ่มหายดีแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ตัวสุดท้ายแล้ว โอ้ยดิ้นเก่ง นี่ เบาๆเด้อ นี่เห็นไหม สวยปะล่ะ นี่อยู่ในน้ำใสเปลี่ยนทุกวัน โอเค ปลาทองเขาเองนะจ๊ะ ไปดีกว่าเนาะบ๊ายบาย